สวัสดีค่ะ เจนนะคะจากร้าน อาเฉิงหม่าล่าไก่ฟืนค่ะ เจนเป็นผู้จัดการร้านที่นี่นะคะ ที่ร้านเจนจะเป็นอาหารจีนร่วมสมัยค่ะ เป็นหม้อที่ทำอาหารสดๆให้ลูกค้าดูเลยนะคะ จะไม่ปรุงอาหารจากในครัว แต่ของเราจะทำโชว์ลูกค้าเลย signature ของร้านเราคือการเผาเหล้าต่อหน้าลูกค้า แล้วก็ที่ร้านจะมีเป็นเนื้อค่ะ มีเนื้อไก่ เนื้อแกะ เนื้อแพะ เนื้อวัวซี่โครงแกะ และจะมี signature ของร้าน อันนี้อิบไว้ก่อนให้มาแล้วเดี๋ยวจะบอก อาหารเรานะคะจะเป็นแบบนุ่มๆค่ะ จะเป็นแบบว่าเหมือนหม่าล่านะ หม่าล่าแบบเผ็ดๆร้อนๆ แล้วมีทั้งนุ่มๆสำหรับเด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ ทั้งหม่าล่าทั้งไม่หม่าล่าเลย แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ แล้วก็ที่ร้านนะคะจะมีเหล้า มีเหล้าที่ส่งตรงจากจีนเลย แล้วก็แอลกอฮอล์นี่สุดยอดมากพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศที่ร้านนะคะจะเป็นการดูแลผ่านเจ้าของร้านเองเจนช่วยดูแลเองค่ะ และจะมีน้องๆพนักงานที่ช่วยดูแล น้องๆดูแลเอาใจใส่ดีแน่นอนอยากได้อะไรบอกพนักงานได้เลย ขอแค่บอกค่ะ เราเราดูแลได้อย่างเต็มที่แน่นอน ถ้าอยากชนแก้วกับเจนมาที่ร้านได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเจนดื่มไม่ได้เจนส่งน้องๆไปแทนน้องๆเจนสุดยอดทุกคนเลย ไม่ว่าจะเรื่องดื่มเรื่องบริการลูกค้า ที่ร้านดูแลแบบกันเองที่สุดเลยค่ะพี่เท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าเกิดมาแล้วขาดตกบกพร่องอะไรบอกได้เลย เราพร้อมจะปรับปรุงเพื่อแก้ไขและเดินหน้าต่อไปค่ะ เนื่องจากที่ร้านเรานะคะ เป็นร้านที่ปรุงสดต่อหน้าลูกค้า เพราะฉะนั้นเจนอยากให้ลูกค้าลองสำรองที่นั่งมาก่อนตามที่อยู่ด้านล่างได้เลย ถ้าเกิดโทรมาแล้วทางร้านเราจะทำการตุ๋นเนื้อตุ๋นวัตถุดิบไว้ให้เพื่อมันจะเปื่อย เมื่อเปื่อยแล้วมันจะเข้าเนื้อค่ะพี่มันจะอร่อยมากๆ มันจะละมุนมากๆและนุ่มละมุนแน่นอน
อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากเลยลูก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยครับ
โอ้ยสุดยอด กินจนไม่เหลือ มาอีก มาอีก
ถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอนี้หรือโพสต์นี้นะคะ มาแจ้งกับพนักงานที่ร้านได้เลย และมารับส่วนลดฟรีที่ร้านนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยต่อหนึ่งบิลนะ รีบมาไวๆนะคะ ก่อนหมดเขตนะ